ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธาตุ น้ำนะคะ ประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ ชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ก็คือ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎนะคะ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไป หรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เริ่มกันเลยนะคะ ก็ อืม ซิว่าคลิปนี้นะคะ แล้วก็จะเป็น bi-weekly สุดท้ายแล้วนะคะสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ก็ขอ Merry Christmas ล่วงหน้าเลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีช่วงเวลาที่ดีนะคะ เกี่ยวกับในเทศกาลที่กำลังจะถึงนี้นะคะ ก็แต่จะยังไม่ใช่คลิปสุดท้ายของปีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเจอกันอีกนะคะ เพราะว่าซิหายแล้วนะคะ เสียงซิดีขึ้นมากแล้วนะคะ ก็จะกลับมาทำคลิปแบบเรื่อยๆ แต่ว่าซิว่าอันนี้น่าจะเป็น bi-weekly สุดท้ายของปีนี้แล้วค่ะ นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับ ชาวราศีธาตุน้ำนะคะ สองสัปดาห์สุดท้ายนะคะ ก่อนที่มันจะหมดปีนี้ไปความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างคะ Eight of Wands นะคะ เกี่ยวกับเป็นในเรื่องของการสื่อสารนะ ไพ่ใบนี้ การสื่อสารหรืออะไรบางอย่างที่พุ่งเข้ามาอย่างกระทันหัน เป็น energy ที่แบบจู่ๆเข้ามานะ โอเค ไปต่อ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ชาวราศีธาตุน้ำ อ่า สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไรบ้าง อืม แปดไม้เท้า ธาตุน้ำคิดว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับ ข้อความหรือข่าวสารอะไรบางอย่างนะคะ จาก อาจจะเป็นคนธาตุน้ำด้วยกันหรือชาวราศีธาตุไฟ เมษสิงห์อะไรเงี้ย หรือว่าเป็นธาตุดินก็ค่อนข้างที่จะเด่นเหมือนกันนะ พฤษภกันมังกรในการที่จะแบบมาพูด หรือมาบอกอะไรบางอย่างกับคุณ มันเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาอยากเปิดเผย เขาอยากบอก เขาอยากแจ้งให้ทราบ เขารู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีนะ ในสิ่งที่เขาจะพูดหรือในสิ่งที่เขาจะบอก คนคนนี้เป็นคนที่อาจจะไปๆมาๆในชีวิตของคุณดูเขาไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เขาส่องคุณตลอดเลยที่เห็น เขาส่องคุณเขาดูคุณตลอด ถึงแม้ว่าตัวเขาจะไม่ได้เข้าหาคุณอย่างสม่ำเสมอ แต่การส่องคุณเนี่ยมันสม่ำเสมอมากนะคะ คือคุณยังอยู่ในสายตาเขาตลอด ถึงแม้เขาจะไม่ได้ take action อะไร เขาดูอยากรับรู้ทุกความเป็นไปของคุณ แล้วก็ถ้าสมมติว่าวันใดที่คุณเข้าหาเขาเนี่ย ด้วย energy ของการที่ต้องการความช่วยเหลือ คนคนนี้คือจะแบบแสดงออกอย่างเต็มที่ว่าเขาเป็นคนที่อยากที่จะดูแลคุณ หรือว่าอยากที่จะปกป้องคุณ วางตัวเหมือนคนที่เหมือนเป็นกัลยาณมิตรที่ดี ในแบบที่ลึกๆในใจอาจจะคิดอะไรมากกว่านั้น เพราะฉะนั้นในไพ่เซตแรกที่ปิที่ซิดเปิดออกมาได้เนี่ย ซิดมีความรู้สึกว่า อาจจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกที่เกินเพื่อนหรือเกินสิ่งที่ตกลงกันไว้เกินเพื่อนเกินแบบเกินสิ่งที่มันเป็นอยู่อะ ในกรณีที่ว่าเราเป็นเพื่อนกันเขาอาจจะรู้สึกมากกว่านั้น หรือในกรณีที่เราเป็นคนคุยกันยังไม่ได้ตกลงอะไรเขาก็รู้สึกมากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวดูกันว่า energy ของคุณจะเป็นยังไงคะ สองสัปดาห์ตรงนี้ธาตุน้ำ Tower นะคะ แล้วก็ไพ่ Judgment นั่นน่ะสิ ต้องตกใจอยู่แล้วแหละนะคะ มีโอกาสที่แบบเราจะรู้สึกแบบ เซอร์ไพรส์นะคะ กับสิ่งที่ได้ยินตรงนี้ หรือว่าได้ฟังตรงนี้ จริงๆ ซิดว่าจริงๆ ช่วงปลายปีมันก็เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีนะ มันก็โรแมนติกในการที่เราจะสารภาพรักนะคะ หรือว่าบอกความรู้สึกอะไรใดๆกับใคร แต่ว่านั่นแหละด้วยความที่ความสัมพันธ์เนี้ยก่อนหน้านี้มันอยู่แบบพึ่งพาอาศัย หรือมันอยู่แบบเป็นเพื่อนคู่คิด หรือว่าเป็นในเชิงคนคุยๆที่เหมือนเราต่างคนต่างก็แฮปปี้ดีอยู่แล้ว หรือตัวคุณเองก็แฮปปี้ดีอยู่แล้วกับความสัมพันธ์ที่มันเป็นแค่คนคุยอะนะคะ หรือว่าเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย คือคุณอาจจะแฮปปี้อยู่แล้ว คุณก็อาจจะรู้สึกเซอร์ไพรส์ที่แบบเขาทำอะไรบางอย่างให้คุณ หรือเขาพูดอะไรบางอย่างให้คุณฟังในช่วงนี้ แล้วเขาล่ะคะ energy เขาจะเป็นยังไงเขาตัดสินใจดีแล้วนะคะ ตัดสินใจดีแล้ว จึงทำเรื่องนี้ เขาทำอะไร อยากรู้ <laughs> อยากใส่ใจ ไม่อยากเป็นเพื่อนแล้ว สิ้นสุดทางเพื่อน สิ้นสุดทางคนคุยนะคะ ไม่อยากเป็นคนไกลๆของเธออีกแล้ว เขาจะบอกแหละว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาทำไมเขาถึงมามาหายๆ ทำไมเขาถึงไม่ค่อยสม่ำเสมอ เขาอาจจะพูดถึงเรื่องนี้ด้วย บางคนนะคะ เขามีความรู้สึกว่าคุณกับเขาอะอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันต่างกันมากเกินไป เขาค่อนข้างกลัวว่าเรากับเขาอะมันจะไม่ matching กัน มันจะเข้ากันไม่ได้ เขากลัวว่า ด้วยความที่แบบเขามีความรู้สึกให้กับคุณอะ คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกเหมือนกันกับเขาก็ได้ หรือว่าความต่างอะไรบางอย่างของเรา มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์นี้ไม่ work ก็ได้ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะใช้ความกลัวนำทาง มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่ค่อยได้ take action อะไรเท่าไหร่ แต่ว่าสุดท้ายคนคนนี้ก็อาจจะแพ้เสียงในหัว หรือว่าแพ้เสียงหัวใจของตัวเองอยู่ดีว่า เอาล่ะ คือมันจะหมดปีแล้วนะ คือ you ต้อง take action ได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยเป็น energy เนี่ย Ace of Swords นะคะ แล้วก็ Seven of Wands ขึ้นมาว่าแบบคิดเยอะนะ แต่ว่าตอนนี้คือตัดสินใจแล้วว่าจะเอาแบบนี้ จะทางนี้นะคะ แล้วในสองสัปดาห์ตรงนี้คนคนนี้เนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงกับคุณคะชาวราศีธาตุน้ำ เขามองคุณ เขาดูเทิดทูนคุณอะคือในเขามองเห็นในความดีของคุณในทุกๆอย่างทุกๆเรื่อง เขามองคุณแบบคนที่ชื่นชมคุณว่า ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่น่ารักนะคะ แล้วก็ดูเข้าใจโลก เข้าใจมนุษย์ รู้จักการดูแล take care อะไรใดๆ เขารู้สึกว่าตัวคุณเองเป็นเหมือนแบบ material girl mat ไม่ใช่ material เป็น material เอ่อ girlfriend material boyfriend หรือว่า material wife material husband คือเป็นคนที่พร้อมแล้วในการที่จะมีคู่อะไรประมาณเนี้ย แล้วเขาเนี่ยรู้สึกว่าตัวเขาอะยังไม่พร้อม แต่คุณน่ะดีนะ แต่เขาอะรู้สึกว่าเขาอะยังไม่พร้อมนะคะ หรือว่ายังไม่ได้ดีเท่าคุณอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณชอบเขาไหมอะ <chuckles> อืม อันดับแรกคือความรู้สึกของคุณคือคุณอาจจะช็อก และคุณอาจจะเกิดความสับสน เพราะว่าความรู้สึกที่เขาพรั่งพรูออกมา มันดูเยอะมาก มันดูเหมือนเขารู้สึกหลายอย่างมาก แต่ว่าด้วย action ของเขาอะ มันทำให้คุณอะไม่แน่ใจว่าเขาอะรู้สึกแบบที่เขาพูดมาจริงๆหรือเปล่า อืม หรือแบบเธอต้องการอะไรไหมถึงมาพูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่สุดท้ายนะ ซิดว่าถ้าเปิดใจในการคุยกันอะ คือจะเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายเลย คือเขาก็จะเข้าใจในมุมของคุณว่าทำไมคุณถึงไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูด ทั้งๆที่เขาน่ะคิดมานานแล้ว กว่าจะพูดมันออกมาได้ แล้วตัวคุณเองจะได้เข้าใจมุมของเขาด้วยว่าไอ้การที่มาๆหายๆก่อนหน้าเนี้ย มันเกิดจากการที่เขาอะคิดว่ายังไงนะคะ เขามองคุณยังไง แล้วเขามองตัวเองยังไง เขามองภาพรวมความสัมพันธ์นี้ยังไงว่ามันน่าจะมีปัญหาอะไรตรงไหนในวงเล็บก็คือเป็นความคิดของเขาเองอะนะคะ มันจะทำให้เข้าใจกันมากขึ้น ถ้าสมมติว่าคุยกัน เปิดใจคุยกัน เข้าใจ ซิดก็มองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันสามารถที่จะพัฒนาได้นะหลังจากที่เปิดใจคุยกันเนี่ยพัฒนาได้ สามารถเดินต่อไปได้นะคะ อืม แต่ว่าต้องเปิดใจคุยก่อน แต่ก็ถือว่าก็เป็นเรื่องดีๆนะ ที่มีคนแบบรู้สึกดีกับเราขนาดนี้นะคะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าทุกคนมีการแสดงออกที่ต่างกัน ภาษารักของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถ้าเราอยากมีความสัมพันธ์เราอาจจะต้อง คิดว่าเรื่องนี้เรามันมันเป็นในเรื่องของการที่อาจจะต้องเปิดใจสักนิดนึงว่าภาษารักของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะค่อยๆคุยการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ซึ่งตามไพ่เอาคำมองว่าถ้าสื่อสารนะคะ มันก็มีโอกาสที่ว่าจะออกมาเลิศอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ทั้งกับคนที่สับสนในตัวเองคนฝั่งนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่สงสัยในฝั่งนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนนะคะ โอเคเอาละค่ะสำหรับใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ที่ดี คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ และรายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ รักษาสุขภาพกันนะคะทุกคน และเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ